อ้าว
เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมเป็นใครผมชื่อน้องไปเรามาอยู่กับเกมไหมครับในเซิร์ฟเวอร์ของไลโบสกันใช่ไหมครับคุณหลอด
เออ
ตอนนี้เรามาอยู่กับแก๊งวอลลีออนนะครับอยู่กับคุณตองวอลลีออนแล้วก็คุณหลอดวอลลีออนนะครับผม
เออมึงเล่น มินิเกม Hunger Game แล้วครับ
อ๋อ
ไม่ครับ
เอาเดี๋ยวนะครับ
เฮ้ยใครก็ได้ปกเตียงที
เดี๋ยว
เอาใช้บล็อก
เอ้ย
iron นะ
ไอ้เหี้ยไม่
บล็อก Ender
โอ้ไม่ทันนะผมจะไปกลางก่อนครับ
อ้าว
เออน่ามึงปกเตียงก่อนคุณตองฮะเอา
ผมมีแต่บล็อกแบบนี้ครับ
คุณตองฮะเอาเหล็กไปปกเตียงหน่อยฮะ
เดี๋ยวครับตอนนี้ผมขึ้นไม่ได้ครับ
มันก็งงๆนะครับ คือพวกคุณอยู่ไหนกันครับ
อยู่กลาง
ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นไป
ฮะ
กำลังต่อไปกลางฮะมึงมีบล็อกมาต่อเสริมหน่อยฮะ
แล้ว
โอ้โหมีบล็อกเยอะเลยแต่คุ
เดี๋ยวผม
เร็ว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 
ณต่อบล็อกอยู่ตรงไหนครับผม
กูต่อไปกลางแล้วเนี่ย
รู้อยู่คุณต่อบล็อกไปตรงไหนฮะ
อ๋อนี่ไงผมต่อ
ไหน
อ๋อไม่เห็น
เดินกลับมาหาหน่อยดิ
มึงกับกูไม่เห็นสงสัยต้องตายฮะเดี๋ยวผมต่อ
อ้าว เดี๋ยวนะผมจะโดดไปยังไงเนี่ย
เออเดี๋ยว
คือถ้าบล็อกมันมีอยู่แล้ว
บ้า ไม่นะครับผมมา
มีเยอะด้วย
เดี๋ยวผมตกตายก่อนนะ
ตอนนี้ผมได้ของเยอะ
โอ้ คุณหลอดครับคุณหลอดเอาก่อไหมครับ
อ้าวเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวผม
กูเห็นแค่บักตอง เดี๋ยวกูตายอ่ะโอเค ไหนมึง
เอาอยู่ทางครับ
กูไม่เห็นอ่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนเหล็กครับ
อ้าว
เออกูเห็นอยู่
เฮ้ย เห็นผมยังครับ
ไม่เห็นอ่ะ
อ้าว
มึงลองตายดิ
ไอ้เหี้ยเหล็ก6 อันอ่ะ คือครับกล่องแป๊บ
เออทำกล่องไว้ดิ
นี่ฉลาดฉลาดว่ะ
เดี๋ยว
เพื่อนกูไม่เห็นมึงเห็นเพื่อนมึงอ่ะ
ไม่ครับมีแต่คุณ อ้าว
เดี๋ยวผมขอตกตายก่อนละกันนะฮะ เหล็ก5 อันใครจะเอาก็เอานะ
ในกล่อง
อะไรมึงจะมาทำอะไรหมากูครับผม
ในกล่อง
กลัวเห็ดตกครับ
วางมาแล้วครับ คุณอาจไม่เห็นผมอาจเห็นนะ
ผมเห็นแค่คุณตองฮะ
ใช่
โอ้ตอนนี้
ตอนนี้ผมจะไปแลกของได้ที่ไหน
ผมจะ
นี่ไงตรง NPC
เพื่อนครับ ทุกคน
ตอนนี้แลกของ
ฝากบอกลูกเมียกูด้วยกูจะไป FC กูก่อนละบายบาย
เออมึงรีบตายไอสัตว์
FC
เฮ้ยปิดเตียงดิ
ฝากบอก ไอ้เหี้ย
คุณตองครับปิดเตียงฮะ
เดี๋ยวครับแลกของก่อนนะ
ไม่เจอใครเหมือนเดิมอะครับ
เดี๋ยวนะแลกของก่อน
แต่ที่รู้ๆผมรวยเหล็กมากครับตอนนี้
ตอนนี้ผมด้วยทองแดงมาก
ทองแดงผมมีเยอะเหมือนกัน
ลงแล้วครับมาเอาทองแป๊บ
เดี๋ยวไหนเตียงอยู่ไหนเนี่ย
เตียงมันเป็นรูอยู่นะ
อยู่ไหนตรงไหนอ่ะ
ทำไมผมไม่เห็นใครเลยอ่ะอยู่ทีมผม
ตอนนี้ผมอยู่ฐานนะ
เออ
ผมอยู่สีเขียว3 คนเลยนะครับ
เออไม่ต้องบอกก็ได้นะ
แต่ที่รู้ๆกูทำไมไม่เห็นพวกมึงกูตายแป๊บ
เดี๋ยวนะครับผมไปเอาเหล็กเอาทองแดงก่อนนะ
โอเคตาย
โอเคได้ทองแล้วฮะได้ครบธนูด้วย
เอ้ยไม่มีใครกันเตียงเลยเว้ย
ผมกำลังจะไปการนะครับ
มึงกันดิ
แต่ที่รู้กูไม่เห็นใครเลยว่ะ
เฮ้ยเอาแก๊ง PC ตัวปลอมไหมวะ
โอ้ทำ โอ้มันสกินผสมเลยว่ะ
หรืออะไรตัวปลอม
เหี้ย
เดี๋ยว
ตอนนี้อุดเตียงแล้ว
นี่มีเกาะไดมอนด์ครับผมไม่ต้องห่วงครับผม ว่าเราต้องตายงี้
กูทำไมไม่เห็นวะใครปลูกเตียงอะเนี่ยแถวนี้
ตายโง่ๆแน่นอน
ผม
เออดี
แต่ที่รู้ๆกูมีเกาะไดมอนด์แล้วยูฮู
กูเห็นแต่บักตอง
ผมไม่เห็นเพื่อนแล้วก็ไม่เห็นใครเลยครับ
มึงเห็นทางไหมทางต่อไปกลางเนี่ย
ไม่อะ
เออทำไมมึงไม่เห็นวะ
ไม่รู้ครับ ก็อาจจะเป็นบักเล็กๆน้อยๆ
มันไม่ผักเล็กๆน้อยๆเนี่ย อีกคนนึงกูก็ไม่เห็น
อ่ะ
กูก็เหมือนกัน
ตอนนี้ผม
ไอ้
แล้วกูก็
ต้องการ
เหี้ย
ไม่เห็นสีส้มมา
ชุดเหล็กนะครับ
ไอ้นี่เลย มันอยู่กลางอะ
แต่ที่รู้ๆกูทำไมไม่เห็นมีใครอุดเตียงเลยเนี่ย
คุณตองอุดเตียงนะฮะ
ถ้างั้นกูต้องอุดเตียงเอง
ใช่
เออลองอุดดู
แล้วกัน
กันไว้
อุดอยู่
ใคร ตอนนี้ผมมีชุดเกราะไดมอนด์กับเหล็กนะครับใครจะมาเอา
เออเอาไว้เลย
ใครจะเอาอ่ะ
เอาไอ้นี่ให้ผมหน่อย pickaxe กับอาหารแล้วก็เค้กได้ไหม
แอดเดี๋ยวนะ
แล้วก็แลกเค้กให้ผมหน่อยเลือดผมเหลือน้อยผมโดดลงไป
โดดลงไป
โอ้ตอนนี้เดี๋ยวผมไปเอาของก่อนนะ ของหมดแล้วเอาทองก่อน
ปั๊บ ทำไมไม่เห็นบักปลายวะ
ไม่รู้ครับผม
มันกำลังไป
เดี๋ยวผมเอาธนู
แต่ที่รู้ๆกูการบ้านแป๊บ
เอา
ส่วนเกาะไม่ต้องนะผมจะเอาแค่นี้
เกาะกูไม่สนแต่ที่กูสนคือเมีย
ถอย
ไอ้เหี้ยพีชีพอีกครั้ง
ไฟพริบใหญ่ไฟพริบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณรอครับ
ถอยนะคุณโหลด
คุณฝากของกับคุณตองไว้ครับแล้วก็พีชีพนะครับ
เออ
พีชีพพร้อมผมครับผม
โอ้โหไม่พอเลย
มึงไม่เห็นในปลายเหรอ เอ้ย
คุณเรามาเอาสีบีแอล
เดี๋ยวนะ pickaxe หินนะ
ใช่
อยู่ไหนครับ
นี่ครับอยู่ตรงแรก
วางมาเลยครับคุณตอง นี่หลังมึงอ่ะ
งั้นกูต้องตายอีกรอบ
แล้ว
โอ้
เพื่ออุปกรณ์
ขอบคุณครับ อาหารน่ะ
อาหารยังไม่ได้แลกอะ
ขอ stick มาหาอะไรด้วย
อะไรอะ
ไม้จิ้มแข้วครับผมไม้จิ้มแข้ว
stick อ๋อเดี๋ย วผมแลกเองก็ได้ stick
ตาย
เอาเค้กไหม
เค้กเอาอยู่ฮะ
เอาอาหารสอง
เฮ้ยตายเปรบ
อาหาร
เตรียมตัวไปบุกฐานนู้นกับผมนะคุณตอง
อ่ะเดี๋ยวเราอยู่ไหน
คุณเห็นฟ้าผ่าไหม
วางเลยครับวางเลยครับวางเลยครับ
คุณเห็นฟ้าผ่าไหมคุณหลอด
อาหาร
นบ
เอ้าทำไมไม่เห็นวะ
วางกูบอกเค้กครับ
อ้าว
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้
เค้กก็มี
เออเค้กวางเลย
งั้น กูต้องตายอีกรอบเผื่อมึงเห็นฟ้าผ่าไงเห็นไหม
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยกูตาย
เอาไปเนี่ย
เยอะมาก
กูให้มึงวางไม่ใช่ให้ส่ง เออไม่เป็นไร ป้าเตรียมอ๋อในเค้กอ่ะ
มึง
เฮ้ยเอาออกมา
อ๋อ โอ้ นี่
วางเลยวางเลย
วางยังไง
วางมึงวางลงเลย
เออไอ้เหี้ยโดนตกเดินตก
เอาทิ้ง
มึงก็ว่ากูบอกให้มึงวาง
ไดอะ
วางยังไง
เดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะครับ
นี่
โอ้
คุณตองครับไปเอาฐานนู้นกับผมเลย
เห็นแล้วอ้าวกูอยู่สีส้มครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอดาบก่อนอ่ะ
เออน้ำหนึ่งรอกูพีชีพได้เลย
กูว่าแล้วทำไมกูไม่เจอพวกมึง
คนเดียวใช่ไหม
เออ
เฮ้ยตองไปเอาบอกไป
เดี๋ยว
ไปตัวนี้เลยเนี่ย
เอาเหล็กก่อนไม่มี
กูว่าละ
ชุดเกราะไม่ครบ
กูทำไมไม่เจอมึงวะ ที่แท้ อยู่ทีมเดียวกัน
นี่แต่ว่ากูเห็นไม่ใช่ VIP มันเปลี่ยนมึงเหรอ VIP มันเลือกทีมว่ามันจะปัดทีมใดทีมหนึ่งออก คนใดคนหนึ่งออกใช่ไหม
เออ
เอาบล็อกมาด้วยนะฮะ บล็อกผมไม่ไหวอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งกวนตีนวะให้ VIP ใช่ไหมมันได้มากวนตีนกูไหมเนี่ย เอออีโบเอ้ยอยู่สีส้มอีกแล้วถ้าไม่พิมพ์ชื่อเมื่อกี้ก็ไม่รู้หรอกครับผม ถ้าเมื่อกี้ผมไม่พิมพ์ชื่อผมก็ไม่เห็นแล้วจ้า
คุณตองครับมาเลยมาเลยมากลางเลยครับ
เดี๋ยว ตอนนี้ผมไม่มี โอ้ได้แล้วเดี๋ยวนะ
มึงแลกบล็อกมาก่อนเถอะครับ
แลกชุดเกราะก่อน
เร็วๆ
ตอนนี้ยากจนชุดเกราะมากนะ
โอ้ย
เห็นบอกปลายละ
บล็อกเอาบล็อกเหรอ
เออเร็ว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 
มึงเห็นกูไม่ได้หรอก
เห็น นั่นไงอยู่หน้า ABC อ่ะ
ไปเลยนะ
ไม่ใช่
ใช่ฮะ
กูทำไมไม่เห็นมึงวะ กูไม่เห็นใครเลยนะเนี่ยจริงๆ
เออ
เดี๋ยวไหนคุณรอคุณอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงเกินแก้วกาแฟมาเห็นชื่อไหม
ใครยิงธนูมาวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงอยากเจออย่าให้กูเจอนะ
ไหนฮะไหนมึงฮะตอง
กูฆ่ามึงนะ
กูอยู่ตอนนี้กูขาบเยแมงมุม
โอ้มึงเอามาเถิด
มึงไงกูรู้นะว่าใครนะ
เนิร์ดโอเค
ฆ่ามึงนะ
มึงก็เอาไอ้นี่ดิเอาดาบที่
อยู่ทำไมกูช่วย
แล้วมึงก็ลุกมึงตีแล้วก็ลุก
โอ้ แล้ววะ
เออแล้วก็มา
อยู่คนละทีมเลยกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะขึ้นไปตรงนี้นะ ไหนคุณลอยคุณอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงแก้วกาแฟ
คุณลอย แค่กาแฟตรงไหน
เออมึงมากลางก่อน
ตอนนี้
เฮ้ยมึงอย่ายิงดิไอ้สัตว์ กูจะตกไอ้เหี้ย
ผมอยู่ตรงนั้น
มึงยิงธนูกากมากมึงอย่ายิงมึงอย่ายิงมึงอย่ายิง
ไหนอ่ะ คุณต้องอยู่ตรงไหน ผมทำไมไม่เห็นใคร
เออมึงมากลางก่อนมึงอย่าลงไปนะ
ไอ้เหี้ยโดนแล้วหนึ่งนัด ไอ้สัตว์กูจะตายไหมเนี่ย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
ต่อบล็อกไปเลยต่อบล็อก
อ้าว
นะ
ถูกครับ
ตายไหม
ชักกระตุกครับ
เอาไอ้โง่
สมน้ำหน้า ไอ้เหี้ยมึงธนูอะไรวะ
ตายแล้ว
ยิงแล้วติดสโลเลยวะเฮ้ย
มึงนะ อ๋อ
เออ
สงสัยเป็นตัวของ บอก
เดี๋ยวนะ
อะไรวะกวนตีน
มึงเอาบล็อกกับ pickaxe มาเลยกูจะพาเอามาเลยเนี่ย
ขอแลกชุด ขอแลกชุด
อู้เหี้ย
ชุดมึงไม่ต้องแล้ว
สัตว์โอ้โห ตายแล้วกู งั้นกูต้องพีชีพแป๊บ โอ้โหถอดกรอบแป๊บ
แล้ว เดี๋ยวนะ
แม่งมันกวนตีนเว้ยเฮ้ย
ขอบล็อกก่อน
สัตว์เอ้ย
เอาไม่เอา
ไหน มึงมายัง
ไอ้เหี้ยเลิกละไอ้สัตว์ แม่คนตีนชิบหาย ได้ดั่งใจจริงๆ
เอาไปแดก เอาไปแดก
เดี๋ยว
เอาไปแดก
มีบล็อกหมดยังคุณหรอ
เอาไปแดก เออกูหมดตั้งแต่นานแล้วกูรอมึงเนี่ย
อ้าวโอ้ก็ไม่บอกกัน
มันบอกตั้งแต่6 โมงเช้า
ไปแล้ว
เอาไปแดก
ไอ้เหี้ยโดนไม่ขึ้น
เอาไปแดกมึงเห็นธนูไหม
เห็นดิ แต่ยิงไม่โดนหรอกมึงยิงขี้กากตลอด
มันไกล
ไอ้เหี้ยยิงอ่อนดอยมาก
มึงอยู่เฉย
ไม่ดิไอ้เหี้ยใครจะยิงให้มึงยิงกู ยิงกู
เดี๋ยวนะคุณรอ
โอเค
กูรอมึงเนี่ย
ไปแล้วเดี๋ยวไปหาแล้ว โอ้อ้าวลืมเอาพี่การไม่ต้องเอาแม่งหรอกไอ้สัตว์
เออกูมีอยู่
นี่เดี๋ยวค่อยมาเอาของ
อะโดเว้ย อะไรฮะคุณหลอคุณยิงอะไรครับคุณยิงนกเหรอครับ โอ้โหยิงได้แย่มาก
เอ้า
อะไรฮะ
ฉันกระตุกชอบเธอจังเลยฟ้าผ่าแก
ไอ้เหี้ย
นี่
ตายอีกแล้วไอ้สัตว์
นี
ไอ้เหี้ย
่ เอา ไอ้โง่
ตลก
เอาตอนนี้เราเล่นกันอยู่3 คน
ตลกมาก
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งมันมีแค่3
อ้าว
คนนะเราอยู่คนเดียวอะ โอ้ตั้งชื่อคลิปเลยอยู่คนเดียวมันกาก นะ
อยู่คนเดียวเฟี้ยวต้องเยอะ
คนเดียวเฟี้ยวกว่าเยอะ
โอ้โห มึงไงกูชนะนะกูตั้งแน่ไอ้สัตว์
ไม่ เร็วๆ เอาบล็อกมาเลย
กูชนะนี่กูตั้งแน่หลอดไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อน
ตอนนี้กูอยากได้ธนู
กูมี
เว้ย ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อบอกแล้วอยู่คนเดียวมันขี้กากนะหนู
โอ้ เร็วๆครับเร็วๆกูรอมึง
อะไรนะ
เออกูรอเนี่ย
เอาแล้วกูจะไปยังไง กูเดินไปกูก็ตก
เอ้า เอ้าทำไมของมันไม่มีเอาไง
ดูนะผมเดินไป
มึงก็เดินค่อยๆเดินก็ได้เออ เออคุณรอควบคุมด้วยเออ ตกรอบนี้กูโมโหเนี่ย
ตกรอบนี้มึงกลับไปคำรองไปแค่เม็ดคัตเตอร์แต่เนี้ยอะไรกับปังปอน มันต้องอย่างนี้สิวะ
เอาแล้วนะ
นี่นี่นี่เออ
จบเป็นครัวสัตว์จับมึงมา
แล้วคุณอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ประหารจบรอบนี้มึงเป็นหมากูไม่ให้อาหาร
เห็นผมไหมเนี่ย เออต่อบล็อกไปที ต่อบล็อกเสริมกับไอเนี่ยมาต่อมึงเนี่ย
อะไรอะไรเดี๋ยวกูไปขุดทางแป๊บ
นี
เอาใคร่ยิงอ่ะ
ผมต่อทางต่อเลยต่อเลย
ตื้อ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 ตายตาย
โอ้ยเอ้า
มึง
อ้าว
ตาย
คือมึงนั่งไม่เป็นหรอครับ
ผมนั่งเป็นครับ แต่เกือบตาย
ยู
เออเร็วมาต่อทาง
ฮู
ต่อไม่ได้
อุ้ยธนูเกือบโดนกู
ทำไม
เพราะว่าผมลงมาข้างล่าง
เอ้าก็ต่อบล็อกขึ้นดิ
อ๋อใช่
ไอ้งั่งเอ้ย
ทำไมผมฉลาดจัง
เออ
ไอ้งั่งไอ้งั่ง
เออ
ชึบ ชึบ นี่ละไอ้งั่งเอ้ยเอาเหี้ยทำไมโดนวะ
อะไร
เอาให้โดนวะมันแค่ยิงถือวะ
สายโหดสายโหดสายฮา
อ๋อ
มึงรีบต่อขึ้นมาเถอะครับ
อ้าวแม่ง
เอา
กูโดนลูกธนูอะไรวะ
ไม่มีหรอก เร็ว
ช่างกระตุกมาก
เร็วเร็ว
มันโหดเหี้ยเหี้ยสัสๆเลย
โอ้ยระดับผมแล้ว
นะ
ตอนผม VIP ใน SG นี่ชอบเอาสายธนูนะ แล้วก็ VIP คิด
ใช่ดิมีธนูมึงไงกูมีธนูนะไอ้สัส มึงเมงมึงเย้กูมีธนูนะกูมียิงมันหัวขาเลยเหี้ย
เฮ้ยได้ยังครับ ต่อฮะ
นี้
เอาทำไมมึงตีสโลว์อ่ะ
ไม่ติดเลย ไม่ใช่ไม่รู้ใครมา
เร็วๆ กระโดดกระโดดแล้วต่อเออ
แน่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 ทำไมเป็นแบบนั้น
ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนเนี่ย
แล้วคงจะแพ้แน่ๆไม่สู้ไอ้หลอดได้หรอกแม่มันมีสองคนนะ ใช่ไหม หมดเสื้อกันแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเอิญบักไหนมาเด้ อ่ะ เออ
มีจีรีคือกุจีฟังลำ <laughs>
เดี๋ยวนะคุณหลอดนะผมไป
เร็วๆมาต่อยกู
เดี๋ยวมึงเจอไม้จิ้มแข้วพี่คาด
เอา
ตอนอยู่สะพานคุณนั่งไว้นะ
เดี๋ยวคุณอย่ามาตันทางผมสิ
เดี๋ยวมันตกเออไปเร็ว ไปเลย
ไปเลยมันไกลครับผม
มึงนั่งไว้มึงนั่งไว้นั่งนั่งนั่ง นั่งไว้เออแล้วก็ต่อไปข้างหน้าเดี๋ยวกูยิงมันให้
เอาไอ้สัตว์
กูมีไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟัน
อืม อืม
เอาแม่ทำไมเลี้ยววะ
ชึบ ชึบชึบนี่
อืม เอาโดนอยู่ไม่ใช่เหรอเออ
ไม่โดนไม่โดนเอาเหี้ยตกเลยกู อะไรวะ
ต่อเลยต่อเลยเร็ว
ต่อเลยฉับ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 
ทำไมมึงต่อช้าจังวะ
ต่อไม่ได้
มึงต่อไปข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมสอน ต่อถอยหลังก่อนเงยหน้าขึ้น แบบนี้
1 2 3
แบบนี้ครับ
แล้วเราต้องรีบแลกของแป๊บเดี๋ยวมันมาทานกู ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้ง่างเลยมันมาแล้ว รีบแลกของครับผมมันจะมาแล้ว
ต่อใส่มันเลยต่อใส่ฐานต่อใส่ตรงที่มันต่อเลย ต่อเป็นไหมต่อใส่ตรงที่มันต่อเลย
ไปกันเลยคุณหลอด
ต่อเสร็จเลยยังคุณมี pickaxe ไหม
ไม่มี
นั่นไป PVP ผมก่อนเดี๋ยวผมไม่นี่ให้
อะไรอะไรมึงอยากเจอไม้จิ้มแข้วกูเหรอ
ไปเลย ไปเลยคุณ
ชิบหายเลย
ยิงแม่งเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยมีจะดูอ่ะ
ยิงแม่งเลย
วิ่งแป๊บ
ไปเลยไป
มาแม่งมา
วิ่งวิ่งวิ่งคุณวิ่งเลย
ตืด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 อะไรครับผมโอ้โห มันมาสองครับผม
เอาเลยเลย
มาสองมาสอง
เอาแม่ โอ้โห มันใช้อะไรครับ
สติ๊ก
ไม้จิ้มฟันนะผม
โอ้โหของ
มาสู้กับกูดิไป
มึงอย่าใช้ธนูดิไอ้หลอด
มึงไปขุดเตียงเลยครับคุณตองฮะไปขุดเตียงไปขุดเตียง
อะไรครับผม
ไปแล้ว
อะไรจ้า
ตายแล้วเหรอ
เอาแม่งหลุดไอ้สัตว์ เฮโร่ของฉัน
ดีมากไอ้หลอดอย่างนั้นแหละลูกพ่อ แลกกันนะหนู
หืม
แลกกัน
แล่
ใช่ ใช่ครับผมสีกูแตกแล้วไอ้เหี้ยมันมีธนูว่ะเฮ้ย
สอยไกลเลย
ตอนไหนคุณสองคนจะจบเนี่ย
โอ้ไม่รู้ครับผม
อะไรฮะ
ผมรอเล่นอยู่นะครับ
เอาเด้งเหรอ
ใช่
เอ้ย พี่ตองดูที่มีใครมา
โอ้ไม่มีครับผม ถ้ามีก็มีเราสองคนนี่แหละ
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมึงรอ
ไอ้ฝนสิตกอีกว่าเจ้า กูว่าเลย
เออเดี๋ยวก็ตกอ่ะ
ฝนตกแห้ง
ดีตรงไหน
ดีถ้าดีฝน
เอาพวกมึงเล่นผมกูไม่ได้เล่นอ่ะ
จะได้หา แม่งบักห่าเหลี่ยมหอม
เฮ้ย โอ้ตาย
บริการในการส่ง อะไรที่ โคตร
อะไรมึงอย่ามาดิไอ้เหี้ยตีใจแมงมุมว่ะ
ชนะเว้ย โอ้ยสำหรับคลิป้นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ
โอ เฮ้ยแมงมุมคุยเอ้ยบักกี้ฟ้าเอ้ย คน